วันนี้ ของพี่โดโด้ เป็นเส้นใหญ่ เป็นเส้นใหญ่ นี่ครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ วันนี้ผมกับพี่โดโด้มาหาข้าวเช้ากิน จะมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ วัดดง หลายๆคนที่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงก็อาจจะบอกว่า อาจารย์ยืนอยู่ที่ไหนไม่ใช่ ร้านนี้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงนะเขาอยู่แถวแถวสี่แยกไฟฉายตรงนู้น มันมีประวัติความเป็นมาที่ลึกซึ้งกว่านั้นนะฮะ แต่ว่าถ้าพูดถึงคนที่ เคยดูคลิปผมเนี่ย ก็จะพอจะทราบนะแต่ว่าวันนี้อยากกินเจ้านี้ก็เลยเปิดกล้องเพราะว่าไม่ได้มานานแล้ว แล้วก็เลย โดนั่งตรงนี้ โดนั่งตรงนี้
ดูนั่งนี้
แล้วก็เลยมารื้อฟื้นความหลัง โดนั่งเลยครับ รื้อฟื้นความหลังให้ FC ที่ อาจจะไม่ทราบข้อมูล ได้ทราบข้อมูล
นี่นี่อืมนี่ นี่
มานั่งตรงนี้ก็ได้กลิ่นหอมของก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดง เดี๋ยวเราสั่งกันก่อนโดเอาอะไร โดเอาอะไร
อ๋อ
โดเอาเส้นอะไรดี
เส้นใหญ่นี่คือลูกชิ้น
เส้นใหญ่เนี่ยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น เดี๋ยวค่อยๆคุยกันไปนะฮะกินไปคุยกันไปว่าเป็นมายังไง
ชาลิตัน
ถ้าลิปตันเดี๋ยวสั่งให้
ชาลิตัน
เห็นไหม ความเก่าแก่ของทางร้านนะฮะ ป้ายเขาก็บอกอยู่วัดดงโภชนา แต่ว่าบางคนบอกว่าก็ อาจารย์ก็เคยพูดเองไม่ใช่หรือว่า ก๋วยเตี๋ยววัดดงเคยไปสัมภาษณ์ คนที่ เจ้าที่อยู่ที่ ตรง สี่แยกไฟฉาย เขาบอกว่าไม่มีสาขา วันนี้มาคุยกับทางเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงตรงนี้เป็นมายังไง
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ หอมแต่เช้าเลยฮะหอมฟุ้ง
ของเรา
อันตรงนี้ส่วนไหนฮะเนี่ย
นี้เนื้อเปื่อยครับเราก็จะมีเนื้อ
เนื้อเปื่อย
ซี่โครงด้วย
เนื้อซี่โครงด้วย เนื้อเปื่อยเนื้อซี่โครงอันนี้เป็นเอ็นใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นเอ็นครับ
ของลูกชายเอาเส้นใหญ่ก่อน
ครับผมใส่ครับ
เส้นใหญ่เนี่ยเปื่อยเอ็นลูกชิ้น
ได้ครับ ครับผม
พิเศษเลยพิเศษเลยพิเศษเลยเส้นใหญ่
ได้ครับได้ครับ
ส่วนของผมขอเป็นเกาเหลา
ใส่ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ได้
อยากให้เขาดูทุกอย่าง จริงๆเราเคยมากินกันบ่อยแล้วล่ะ แต่ว่าณวันนี้มี
<laughs>
FC เพิ่มเข้ามาในช่องผมเพิ่มมากขึ้น
อ่ะ ครับผม
ก็เลยมาบางคนก็อาจจะไม่ได้ไปดูคลิปเก่าเนาะ แล้วก็พอผมมา แล้วก็อาจจะมีตั้งข้อสงสัยอันนี้เป็นส่วนของเปื่อย
อันนี้เป็นเนื้อสดกับตับครับ
สดกับตับ ทำไปคุยไปได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ตรงนี้ก็ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงเหมือนกัน
ใช่เพราะเราเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกัน
ใช่ครับ
เห็นไหมผมบอกว่าเข้ามาเดี๋ยวมาดูประวัติความเป็นมา ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงฮะเพราะว่า
เออ
หลายๆคนก็อาจจะเคยทานเจ้านู้นใช่ไหม
ใช่
แล้วเจ้านู้นเขาก็เคยถามว่ามีที่เดียวไม่มีสาขา
ก็คำว่าเขา พ่อผมเป็นน้อง ร้านนู้น น้องชายเจ้าของร้านนู้น
ครับ
เมื่อก่อนเขามีพี่น้องกันอยู่3 คนที่ทำก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน
ครับ
อยู่ในวัดดง
ครับ
พอต่างคนต่างมีครอบครัวก็แยกร้านกัน
วัดดงคือวัดดงมูลเหล็ก
อยู่ในซอยวัดดงอยู่
ซอยวัดดง
ตรงหัวสะพานยาว
ครับ
ตรงทีตรงนั้น แล้วก็
วัดดงมูลเหล็กฝั่งธนของเราครับ
ใช่ แต่ตอนนี้ทุกคนตอนนี้เหลืออยู่2 ร้านแหละ
จ้ะ
ก็คือร้านสามแยกไฟฉายตอนนี้เป็นสี่แยกไฟฉายแล้วก็ร้านนี้
ฮะ ร้านนี้อยู่ตรงไหน
ร้านนี้อยู่ซอยตรงข้ามซอยอิสรภาพ
บอกก่อน
43 ข้างวัดละครธรรม
ฮะ ครับ
ติดกับตลาดพานกครับผม
ครับ ก็เก่าแก่เหมือนกันร้านก็เก่าแก่ดู
ก็จริงเราเกิดมาพร้อมกันแต่พ่อผมอาจจะ ทำที่หลังแต่เมื่อก่อนเราก็อยู่ในร้านเดียวกันทำช่วยกัน
ฮะ ฮะ
ค้าขายด้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ตอนแรกร้านเปิดตอนนั้นอ่ะมีพี่น้องกัน3
ฮะ
คนช่วยกันเปิด
ฮะ
แต่ตอนนี้เหลืออยู่แค่2 ร้านเพราะร้านอีกร้านหนึ่งอ่ะเขาปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้ว
เขาเสียชีวิตแล้วก็ปิดลง
อยู่ที่ไหนนะฮะร้านที่ปิดไปแล้วนี่
อยู่ที่หน้าทางเข้า โรงไฟที่โรงไฟฟ้าคลองมอนเนี่ย
อ่า
ไฟฟ้าคลองมอนเนี่ย
ใช่
เขาปิดไปแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว
ครับ
นี่ก็เหลืออยู่ร้านนี้
ฮะ
แล้วก็ร้านสี่แยกไฟฉาย ใช่
สองร้านเท่านั้น
สองร้านเท่านั้นที่เป็นเพื่อนที่เป็นพี่น้องกัน
ที่เป็นสูตรดั้งเดิมมา
ใช่ที่เป็นใช่เดิมทีเดิมแรกเลย
ต้น ดั้งเดิมจากคุณพ่อ
ร้านอื่น
ที่ไปตามต่างจังหวัดผมอะวัดดงวัดดงอันนั้นไม่ใช่แน่
มันคำว่าวัดเนี่ยมันเป็นคำเฉพาะ
อ่า
ดังนั้นเราจะไปใช้ในการจดทะเบียนก็คงไม่ได้
ใช่
ดังนั้นก็เป็นที่รู้กันของคนแถวนี้ก็จะมีร้านนี้กับร้านนู้นต้องถามคนแถวนี้ด้วย
ใช่ ฮะ
ถ้าคนพื้นที่ที่นี่ก็ถึงจะรู้ว่ามีร้านตรงไหนบ้าง
ใช่
ที่อื่นก็เขาไม่รู้หรอกครับว่าวัดดงอยู่ไหนเป็นยังไงอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้จัก
อ่า ผมในฐานะคนฝั่งธนไง
อื
ก็
ม
บางทีไปต่างจังหวัดอะไรก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงแต่เขาใช้คำว่าวัดดง
ใช่ ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วก็คือ ตามป้ายข้างหลังใช่ไหมฮะตามป้ายข้างหลัง
<laughs> ดูความ
ป้ายข้างหลังก็คือเนี่ย
เก่าของป้ายนี้ก่อน
นี่นี่นี่ นี่ ความเก่าของป้าย
ความตัวหนังสือดั้งเดิมลักษณะดั้งเดิม
ความ ฟอนต์ดั้งเดิมเลยใช่
ใช่ฟอนต์ดั้งเดิมแท้
แล้วผมจะบอกอย่างนี้ฮะว่า ความที่ผมไปนู่นไปนี่แล้วก็ผมก็ไปกินเขานะที่เขาอยู่ต่างจังหวัดน่ะ
ๆอือฮึ ก็
ไม่ใช่มันไม่เหมือนแค่มายืนตรงเนี้ยตรงที่ผมยืนเนี่ยกลิ่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ละ
อืม
กลิ่นก็ไม่ใช่ละ
มันมีความเฉพาะอะครับ
<laughs> จะมีความเฉพาะ
ใช่ที่นี่เราเน้นเรื่องความสะอาด
มีความเฉพาะ ความสะอาดใช่
ใช่แล้วก็เราผมที่เนี่ยผมไม่ทำเครื่องในที่เป็นปอดตับไอ้ยเป็นปอดเป็นม้ามเป็นอะไรผมไม่ได้ทำ
ฮะ ไม่ได้ทำ
กลัวความสะอาดว่าผมจะทำได้ไม่ดี
ครับ ฮะ
ใช่เราก็เลยเน้นสิ่งที่เราทำแล้วมันดูสะอาด
ฮะ
ใช่น่าทาน
อ่า ถ้าถามว่า ร้านนี้ กับร้านที่ สี่แยกตอนนี้เป็นสี่แยกกันนะเมื่อก่อนมันสามแยกไฟฉาย
ครับผม
ความแตกต่างความเหมือนกันยังไงไหมมันมีไหมหรือเหมือนกันทุกอย่าง
อ่าใช่ใช่ความแตกต่างก็คือที่เนี่ยไม่ได้ปรุงให้แล้วในชาม
อ่า
เราอยากให้ทานน้ำแกง
อืม ใช่
ใช่เราเน้นเรื่องน้ำแกงเป็นหลักแต่ถ้าคุณอยากทานเผ็ดที่นี่มีพริกให้เติมบนโต๊ะ
ครับ อ่า
เพราะบางคนนี้ทานเผ็ดไม่ได้
ครับ
ก็ถ้าอยากเปรี้ยวเราก็มีพริกดองถ้าอยากเผ็ดเราก็มีพริกป่น
อืม
เรามีพร้อมให้ปรุงแต่เราว่าน้ำแกงเราอะ
ใช่
น่าจะมาลองทานดู <laughs> ว่ามันน่าจะเป็น
อ่า อ่า
สิ่งที่ให้
ครับ
คุณประโยชน์ทางร่างกายมากกว่าเออน่าจะมีประโยชน์มากกว่า
อ่า ผมสรุปในฐานะผู้บริโภคอย่างนี้
อืม
สองร้านเนี่ย น้ำซุปกลิ่นแล้วก็สไตล์เรื่องความสะอาดเรื่อง เนื้อ ต่างๆเนี่ยเหมือนกัน เพราะมาจากสูตรเดียวกัน แต่ว่าต่างกันตรงเครื่องปรุงอ่ะ
อืม
เหมือนกับร้านนู้นเขาจะมีน้ำส้ม น้ำอะไรพริกน้ำส้มพริกตำพริก
ดองอ่าครับผม
แต่ว่าร้านแต่ร้านนู้นน่ะเขาจะเหยาะใส่เข้าไป
อ่าใช่
เหยาะใส่เข้าไปตอนนี้คนไม่กินเผ็ดนี่ต้องบอกเขาแต่ทางนี้จะนี่เป็นสไตล์อย่างนี้
อืม
อ่า มาดูใกล้ๆกัน อันนี้ทำพิเศษให้เลยนะฮะ
ครับผม อืม
แต่ร้านนี้จะดูสงบกว่านะนั่งสบายๆเนาะสงบนี่น้ำซุป เชงเชงเหรอเขาเรียกว่าน้ำซุปใส
ได้สดน้ำซุปร้อน
ๆ นี่ครับ เชิญครับ ลูกชิ้นก็มีทั้งเอ็นทั้งลูกชิ้นเนื้อใช่ไหมฮะ
ๆอ๋อที่นี่เน้นลูกชิ้นเนื้ออย่างเดียว ไม่เอ็น
ไม่มีเอ็น
แต่เราให้กินให้ทานเอ็นที่เป็นชิ้นเลย เอ็นเราจะเป็นลักษณะที่เป็นชิ้นเลย
นี่ เนี่ยผมชอบอันนี้มากเลยใช่
ครับผมเน้นเรื่องเป็นชิ้นเลยดีกว่า อืม
แล้วก็ละเมียดละไมทำนะครับ ลวกถ้วยลวกชาม แต่จริงๆก็เคยมาแล้วก็เคยคุยเรื่องนี้กันแล้วล่ะแต่นานแล้ว
ครับผม
ตอนนี้ในช่อง YouTube ผมอ่ะก็มีคนเข้ามาใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากเมื่อก่อนที่มาเนี่ยก็คนอยู่ประมาณ 200,000 กว่า
อืม
ตอนนี้มันขึ้นมาเป็น 300,000 กว่าแล้วฮะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมี FC ที่เป็น เข้ามาใหม่ๆมาติดตามใหม่ๆ ก็บางทีก็มีคำถามในคอมเมนต์นะครับว่าอาจารย์เคยไปกินอยู่แถวนี้พอเข้ามาดู มันเหมือนกับใส่มี อะไรนะตรงนี้เป็นเลือดของมันนิดนึงน้ำตกนิดนึงนิดนึง
น้ำตกครับ นิดนึง
ให้มันมีความ หอมของเนื้อเนาะ
ครับผม
ตอนนี้พอเขาเข้ามาก็ถามเคยไปกินตรงนี้หรือยัง ก็มีการมาถกเถียงกันอ่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดง
อืม
โอ้ยจังหวัดนั้นอร่อยเจ้าที่อยู่เชียงใหม่ก็อร่อย
ก็
<laughs> อะไรเงี้ย เราในฐานะเราอยู่ตรงเนี้ยก็อยากจะเปิดเผย
<laughs> ครับ ก็อยากให้ไปลองชิมทุกร้านแหละ
ใช่ครับ
ช่วยกันกระจายรายได้หน่อย
แต่ตอนนี้เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องไงว่าเพราะว่าคำว่าวัดดง
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมีประวัติความเป็นมา
ใช่
แล้วผมตั้งแต่ผมเรียนหนังสืออ่ะ ผมก็เคยมาทานตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
อือหือ
ในตอนน่าจะตอนสมัยที่เอ๊ะตอนถ้าย้อนไปสัก20 ปียังอยู่ตรงวัดดงไหมฮะ
ก็
สัก20
ผมก่อนหน้าเนี้ยที่เนี่ยย้ายมาตั้ง ย้ายอยู่ตรงเนี้ยมาประมาณสัก40 กว่าปีแล้วเมื่อก่อนอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงข้ามวัดเลยอยู่ริมถนน
40 กว่าปี ใช่ นั่นแหละผมกินร้านที่อยู่ตรงนั้นแหละตรงข้ามวัดตรงนั้นแหละ
ใช่ครับถูกต้อง
แล้วก็ยังนั่นเลยเป็นความทรงจำจนมาถึงบัดเนี้ยตอนนั้นไม่รู้จักคำว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงอะไรไม่รู้จักมันเป็นความประทับใจ แล้วทำให้เราจดจำชื่อเนี้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็โดดลงรถเมล์เรียนพาณิชย์และดำเนิน
อืม
โดดลงรถเมล์มาแล้วก็เข้าไปทาน เป็นคนชอบทานเปรี้ยวๆหวานๆเราไม่รู้เราก็ใส่
อืม
พริกเข้าไปเลยจนบอก เราไม่รู้ว่าเผ็ดมาก
อืม
ก็ใส่ซะเต็มที่เลยเผ็ดเผ็ดจนแบบแต่เผ็ดจนแบบเอ้ย ร้านนี้ไม่มาอีกแล้วเผ็ดมากเลยแต่พอออกมา แต่ก็ไอความที่เราอะอยากกินแล้วเราก็สั่งมาแล้วก็กินจนหมดแต่ก็ทนเผ็ด เดินออกมาโอ้ยร้านนี้ไม่มาแล้วเผ็ดมากเลยแต่ระหว่างยืนรอรถเมล์สาย56มันความอร่อยยังติดอะเฮ้ยแต่มันก็อร่อยนะนั่งในรถเมล์เออมันก็อร่อยนะจริงเราผิดนะเราไปใส่น้ำส้มเยอะเองอะ เดี๋ยวไปใหม่เดี๋ยวไปใหม่
อ่าฮะ
ไปลองกินใหม่แล้วก็ติดใจมั้งแต่บัดนั้นนะแต่ความประทับใจครั้งแรกมันไปใส่น้ำส้มเยอะจนมันเผ็ด เพราะว่าเขาเป็น
ไม่เราทำส้มตำ
ผงพริก งั้นเดี๋ยวผมไปลองชิมก่อน
ได้ครับได้
ไม่ใช่ลองชิมหรอกเคยกินแล้ว อร่อยติดใจก็เลยต้องมาบ่อยๆ แล้วก็พี่โดกับผมก็ชอบทานเนื้อแต่ภรรยาไม่ทานเนื้อไง ก็เลยมาก็จะมากันสองคน เดี๋ยวเราไป
ที่นี่เรามีพริกป่นให้ลองด้วยนะครับอยากให้ลองเพราะว่าเราเน้นว่ามันเผ็ดจริง
ให้ลองพริกป่น ก็เพื่อนๆก็ไปลองทั้งสองร้านนั่นแหละแต่ผมว่าอร่อยเหมือนกันนั่นแหละ
คุณมาก
แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงไหนเพื่อนๆไปพิสูจน์กันเอาเอง นะครับเดี๋ยวไปชิมกันครับพี่โดเปิดคลิปมาหวัดดี FC ยัง
สวัสดีครับ
มัวแต่ หงุดหงิดหงุดหงิดคือตอนเปิดคลิปพี่โดจะดูหงุดหงิดหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้
อืม
ขับผ่านร้านเฮียเออร์เขามีเสียงอะไร
เดี๋ยวตัว
เสียงสว่าน
มานะ
โดโดก็เลย เครียดเลย นี่ฮะอ่ะโดเทน้ำโดจะเอาลิปตันก็เทเอาเอง
เลย อืม
มาดูกันครับนี่ อันนี้ ของพี่โดโด เป็นเส้นใหญ่ เป็นเส้นใหญ่ โดโดเขาไม่กินเครื่องสดนะ ส่วนอันนี้ ของผมเป็นเกาเหลาอยากกิน เป็น
เริ่มต้นแบบนี้อ๋อ
รสชาติ อยากกินทุกอย่างไงก็เลยสั่งเป็นเกาเหลาว่าเขามีเนื้ออะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับ งั้นมีเนื้ออะไรแบบไหนยังไงบ้างมาดูใกล้ๆนี่ตัวลูกชิ้นนะ ผมมองเผินๆทีแรกนึกว่าเป็น มีลูกชิ้นเอ็นเหมือนอย่างร้านทั่วไปที่ว่ามีเอ็นลูกหนึ่งมีเนื้อลูกหนึ่งเขาบอกว่า ที่นี่ ลูกชิ้นเนื้ออย่างเดียว แล้วก็ ตับ แล้วก็ตับ แล้วก็
อืมฝัน
เอ็น เอ็นเด้งๆเลย
ไอ้ มานะ
บอกว่าไม่ใช้ลูกชิ้นเอ็นเพราะว่ามีเอ็นให้กินอย่างนี้อยู่แล้ว อันนี้ก็ตับ
อืมคาราบาวไหม
นี่
คาราบาวไหม
นี่
คาราบาวไหม
นี่ครับ
คาราบาวไหมครับ
ชิมน้ำก่อนชิมน้ำแรกก่อนยังไม่ต้องปรุง
อืม อืม
หอม
เอ้ยน้อง
หอมน้ำซุปจริงๆเดี๋ยวปรุง เรามาปรุงกันพี่โดโด้ คือถ้าเจ้านี้เจ้าที่อยู่ตรงพลานนกเนี่ย
เยี่ยม ดอกไผ่บานคาราบาว
เขาจะไม่ปรุงในชามให้นะฮะ
บาวบอนะ
แต่ว่าอีกเจ้าหนึ่งจะมีปรุงให้มีตักตวง
มีปืนลามาตอก
พริกน้ำส้มหยอดลงไปตรงก้นชาม
คาราบาว ไผ่บาน ฟันอาโอ้
แล้วก็ นี่ฮะ น้ำส้
บาวนี้
มจะเป็นพริกตำ
อืม อืม
ช้อนเขาเล็กๆนะฮะ แล้วเราสั่งเป็นพิเศษชามใหญ่
อืม
โอ้ แล้วก็ คราวนี้เขาบอกว่า อยากให้ลองถ้ามาเจ้าเนี่ยเจ้านู้นเขาไม่มีพริกป่นนะเพราะว่า พริกตัวนี้เขาเผ็ดมากอยู่แล้ว เจ้านี้บอกถ้าอยากเผ็ดให้ใส่ พริกป่นลงไปนิดนึง โอเคละ มา ชิมกัน โดโด้ ชิมเลย โดทานเลยครับ
โล
นี่ฮะ โดทานเลย อร่อยแล้ว
ด้วยกัน
น้ำปลานิดนึงดีกว่า เพราะน้ำซุปเขาจะทำแบบเป็นเชงๆเลยครับ
ร้องเพลงบางครับ
ร้านนี้จะแบบ
ดอกไผ่บาน
เปิดโอกาสให้ ปรุงกันเองนะ
วัน
ชิม
บาน คาราบาว
โน่กินเลย เริ่มจากลูกชิ้นก่อนเลยครับ น้ำซุปเด็ดขาดมาก
รอรอรอ
ลองเอ็น
โอ้โห โอ้โห
เด้งอยู่ในปากเลย เผ็ดอยู่นะ สดน้ำ 2-3 คำนี่ความเผ็ดมาแล้ว นี่ เนื้อเปื่อยหอมอ่ะ นุ่มหอม ลองตับ ชื่นใจ
อืมอืมอืม อืม อืม นับไหม อืม
เดี๋ยวจะดูวันนี้สั่งเส้นใหญ่แล้วพี่โรจะทานหมดไหม
อืม
รอบที่ไปทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
นะ
วัดใหม่ พอสั่งเส้นอื่นให้ไม่กิน
อืม
ไม่กินเส้น เขาบอกเส้นใหญ่แต่ว่า ผมนี่กินแต่เส้นใหญ่แล้วบางทีก็ไม่ทาน
อืม
แต่ลูกชิ้นอร่อยมากนะครับ
อืม
ทานเข้าไปเหมือนกับ มีความเป็นพริกไทยด้วยนะลูกชิ้นเนี่ย
เออฮะ
มีช้อนส้อมไหม มีช้อนส้อมไหมฮะช้อนส้อมเราเปลี่ยนมากินช้อนส้อมนะ
ซ่อม อืม
ทานเส้นใหญ่แล้วก็ ทานเอาไว้นี้ครับ อาจจะกินไม่ถนัด
อืม อืมอืมใช่ครับ เอาสิครับ
ถ้าเหลือน้ำซุปไว้นี่เสียดายแย่เลย
อืมอืม อืม อืม
ยอด
กินน้ำ
เดี๋ยวกินให้หมดเลยเดี๋ยวกิน
ข้าวขา
พ่อพาไปไหน ไปร้านอะไร
กินน้ำ อืมไม่ละไม่ตอน
ไปกินให้เสร็จ
ไปไหน อืม
กินให้เสร็จพ่อจะได้พาไป นะ
นะ น้ำ
อิ่มยัง
แล้ว
ป่ะเก็บตังค์ครับ อร่อยไหมอร่อยไหม
ครับ
อร่อยครับไปเขาครับเท่าไหร่ครับ
คือ
155เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เพื่อนๆก็ แวะเวียนกันมาทานกันได้นะครับก็จอดรถหน้าร้านเขาได้นะ จอดบริเวณนี้ นะครับ บอกทางอีกทีในตรงนี้คือถนนพลานนกนะฮะ เลี้ยวขวาไปก็ตลาดแล้วอยู่ฝั่งเดียวกับตลาดนี่ก็ตลาดแล้วล่ะ นี่ร้านก็อยู่ตรงนี้เลย ร้านเฮียเออร์อยู่นู่นร้านเฮียเออร์ ร้านเขาอยู่ตรงนี้ครับ ลองมาทานกันดูฮะสองร้าน สูตรเดียวกัน แต่ต่างกัน นิดหน่อยก็แล้วแต่ชอบครับ เขาเปิด 9 โมงถึง 4 โมงเย็นนะฮะหยุดวันอาทิตย์ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับโดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ฝากกด
ฝากให้กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดไลค์กดไลค์ด้วยนะครับนะครับนะครับ เดี๋ยวไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวครับ ผมมาอยู่ตรงใกล้ๆสี่แยกไฟฉาย เดี๋ยวนี้ต้องเรียกว่าสี่แยกแล้วนะไม่ใช่สามแยกไฟฉาย เหมือนสมัยก่อน เมื่อเช้าผมกับพี่โดโด้พาเพื่อนๆไปกินก๋วยเตี๋ยว วัดดง แต่เป็นเจ้าที่อยู่ตรงพันนกใช่ไหมฮะ ตอนนี้มาเจ้านี้ซึ่งจะเป็นเจ้าที่ส่วนมากคนจะรู้จัก ก๋วยเตี๋ยววัดดงก็ส่วนมากก็จะรู้จักที่เจ้านี้เนาะ โดถอดหมวกครับ ถอดหมวกวางไว้บนมอเตอร์ไซค์ ไป เดินไปกัน เดี๋ยวไปหาที่นั่งด้านในมุมนู้นดีกว่า เพราะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเดือดร้อนอีกพอเขาทำงานตรงนี้เสียงเครื่องจักรพี่โดก็จะกลัว แต่ว่ามาร้านนี้เนี่ย มันนี่เราอยู่ในวันเดียวกันนะมื้อที่แล้วกินตอนเช้านี่จะมากินตอนกลางวัน แต่มาร้านนี้เขาจะมี เนื้อสะเต๊ะกับหมูสะเต๊ะด้วยเนาะหมูกับเนื้อใช่ไหมครับเอาเนื้อ เอาเนื้อ เอา ตกลงไงโด ไม่เอาน้องไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละ